เรื่องจริง Night Life คุณผู้ชมครับการให้การแบ่งปันที่ทั้งผู้ให้และผู้รับมีความสุขเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะสิ่งของเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้โอกาสและให้ทักษะในชีวิตเช่นเรื่องราวของอดีตนักฟุตบอลอาวุโสท่านนี้แหละครับไปติดตามเรื่องราวของโค้ชมนัสกันเลยครับ จากการมองเห็นปัญหาของเด็กๆในชุมชนจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณมนัสปานีชายวัย ห้าสิบห้า ปีหรือที่เด็กๆเรียกว่าโค้ชมนัสอดีตนักฟุตบอลทีมอาวุโสของจังหวัดสิงห์บุรีสละเวลามาเป็นโค้ชฟุตบอลจิตอาสาให้กับเด็กๆที่สนใจในการเล่นกีฬาฟุตบอลให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยใช้สนามฟุตบอลหลังวัดสำโรงเป็นพื้นที่ให้เด็กๆมาฝึกฝนร่างกายแบบฟรีๆไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายครับ
ปกติถ้าคุณไม่มาเตะบอลตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ครับ
ถูบ้าน นอนดูการ์ตูน ก็เล่นเกมอยู่ที่บ้าน เล่นเกม
ช่วยบ้านเล่นเกมแล้วก็นอน
ก็ได้เห็นเด็กๆมาเล่นฟุตบอลกันก็ไปสอนเด็กสองสามคน ตอนหลังก็เพิ่มมาเรื่อยๆครับตอนนั้นก็คือเด็กสนใจที่จะเล่นเกมมากกว่าคือเราอยากก็เห็นเด็ก ห่างไกลยาเสพติดกับเกมอะครับคิดว่าเออเราถ้าเราสอนตรงนี้เด็กก็คงจะห่างไกลจากตรงนั้นได้บ้าง
โดยทุกๆช่วงวันหยุดนะครับจะมีเด็กๆในชุมชนที่สนใจมาซ้อมฟุตบอลจาก สองสาม คนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทำให้โค้ชมนัสต้องชักชวนอดีตเพื่อนร่วมทีมและจิตอาสาที่มีทักษะด้านฟุตบอลมาช่วยกันแบ่งปันความรู้ให้กับเด็กๆและจัดตั้งทีมฟุตบอลวัดสำโรงจูเนียร์พาเด็กๆไปตระเวนเดินสายเตะฟุตบอลเพื่อหาประสบการณ์อยู่เสมอครับและการฝึกฝนกว่า สาม ปีบวกกับความทุ่มเทของโค้ชและความตั้งใจของเด็กๆทำให้ปีที่ผ่านมานะครับทีมฟุตบอลวัดสำโรงจูเนียร์คว้ารางวัลที่สองของอำเภออินบุรีมาครองได้
โดยมากก็จะเน้นพวกเบสิกเลี้ยงส่งมงยิง เป็นพื้นฐานการเล่นฟุตบอลนะครับ เด็กเก่งขึ้น พัฒนาดีขึ้นจากที่ไม่เป็นเลยอ่ะเบสิกไม่มีเลย ก็พื้นฐานเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
เตะมาสองปีแล้วครับ
เตะที่นี่มาสองปีแล้ว
ครับ
แล้วหลังจากเตะบอลมาเนี่ยนนท์เก่งขึ้นไหมครับ
เก่งขึ้นครับ
แล้วทำไมถึงมาเตะบอลที่นี่ครับ
มันสนุก
จากจุดเริ่มต้นเล็กๆของอดีตนักฟุตบอลคนหนึ่งที่สามารถสร้างสิ่งดีๆและมอบโอกาสให้กับเด็กๆเพื่อเติมฝันให้ได้ค้นพบความสามารถความชอบและอาจจะเป็นก้าวสำคัญกับพวกเขา โดยทำให้เด็กๆรู้จักระเบียบวินัย ความอดทน รู้จักให้อภัย และมีน้ำใจนักกีฬา จนผู้ปกครองหลายท่าน พาบุตรหลานมาฝากให้ช่วยสอนทักษะชีวิตครับ
ปกติเวลาลูกชายอยู่บ้านก็จะเล่นแต่เกมติดทีวีครับก็เลยเห็นกิจกรรมมีการเข้าเล่นบอลกันน่าสนใจก็เลยให้ลูกมาลองเล่นดูครับเขาให้ความสนใจมากครับแล้วก็สนุกนะครับแล้วก็ห่างจากการเล่นเกมแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น
ขอบคุณจิตอาสาเหล่านี้มากที่เขาได้เสียสละเวลาของตัวเองนะคะสำหรับ เด็กๆในชุมชนนะคะที่ได้โอกาสที่จะไป ที่จะได้ไปเรียนฟุตบอลในสนามหญ้าเทียมถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้หรือโค้ชเหล่านี้นะคะเด็กๆก็คงจะไม่มีโอกาสแบบนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลยนะครับ เพราะความรู้และทักษะเหล่านี้มันจะติดตัวน้องๆไปตลอดชีวิตเลยทีเดียว คุณผู้ชมครับ เรื่องจริงนะไลฟ์ของเราหมดเวลาลงแล้วนะครับ กลับพบกันใหม่วันเสาร์หน้า สี่ทุ่มสี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ทางช่อง เจ็ด เอช ดี คืนนี้หลับฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับ